นี่แม่หญิงจันวาด อ๋อเจ้ามาทำอะไรหรือจ๊ะ
ที่ข้ามาในวันนี้ ข้าจักมาบอกให้หมื่นเรือง ตัดใจจากแม่หญิงการะเกด แล้วหันมามองคนใกล้ตัวดูบ้าง
ข้าขอบใจแม่หญิงจันวาดมาก ต่อไปนี้ ข้าจะมองคนใกล้ตัว
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยมา
เอ้ยตอนซ้อมมันไม่โดนจริง
เสียวว่าไปหมด หมื่นเรืองคะข้าว่าหมื่นเรืองเนี่ยตีความที่แม่หญิงจันวาดบอกผิดแล้วล่ะค่ะที่เขาบอกว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเขาหมายถึงตัวเขานู่น
อ้าว
โอ้ย คุณพี่
ดีนะอเจ้าเบรกไว้ทัน เกือบโดนไอ้หมื่นเรืองโลสำเภาแล้ว
ข้าก็อยากจะบอกว่า คบหากับพี่ท่านมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าริมฝีปากนุ่มมาก